ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์รายใหญ่ของเราด้วยนะครับนะอยู่กันมายาวๆเลยนะครับนะ ก็ โคตรถูกนะครับ วี ไอ พี สองร้อยสามสิบนะครับแพ็ค เอส เอ็ม อยู่หกร้อยยี่สิบนะแพ็ค L อยู่ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ X เอ็กซ์ แอล อยู่ สองพันสี่ร้อย นะครับแพ็คใหญ่สุดอยู่ สองพันเก้าร้อยแปดสิบ แค่นี้นะครับถูกมากนะครับ มันมี Facebook นะครับแล้วก็เบอร์นะครับแล้วก็ add ไลน์ไปได้เลยนะครับนี่เลยครับ add ไลน์นี่เลยนะครับ ส่วนใครที่ ทำพวกนี้แล้วไม่เจอนะครับนะ ผมจะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับไปกดดูได้นะครับไปผมจะถ้าใครยังไม่เจออีกเดี๋ยวผม ขึ้นให้ดูนะครับไป กดลิงก์ใต้เพจเข้ามาก็จะเป็น เพจนี้เลยนะครับเพื่อนๆอ่าเติมเงินเกมราคาถูกปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทักพี่เขาไปได้เลยนะครับนะ ว่างตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับราคาโคตรถูกไม่มีอีกแล้วนะครับนี่นะครับเพจพี่เขานะครับอ่า ตามนี้เลยนะครับ นี่เลยนะครับอ่า จัดเลยนะครับ นี่นะครับ ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ บอกไปเลยนะครับปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ นะประมาณนั้นนะครับ เข้าไปดูได้นะครับนะ โอเคครับผมครับก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์รายใหญ่ของเราด้วยนะครับทั้งสี่สิบท่านแล้วนะครับเดินทางมาถึงสี่สิบท่านแล้วนะครับ ใกล้จะถึงครึ่งทางแล้วนะครับนี่นะครับรายชื่อสปอนเซอร์รายใหญ่ของเรานะครับหารายชื่อตามนี้เลยนะครับ คนอาจจะออนน้อยนะครับเพราะว่ามันดึกนะครับมาดึกมากนะครับประมาณตีสามตีสี่นะก็ยังออนนะครับ นี่นะครับรายชื่อสปอนเซอร์รายใหญ่ของเรานะครับ ส่วนใครที่อยากมาเป็นสปอนเซอร์รายใหญ่นะครับรายละเอียดใต้คลิปนะครับอ่านดีๆก่อนทักไลน์มานะครับเพื่อนๆนะ อ่านให้ครบครบทุกจุดเลยนะครับแล้วก็ทักไลน์มานะครับนะ จะได้เข้าใจตรงกันนะครับเพื่อนๆนี่เลยนะครับรายชื่อตามนี้เลยนะครับ อ่าทั้งสี่สิบท่านนะครับก็ขอขอบคุณมากเลยนะครับ อันนี้คือเป็นกำลังแรงใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับนะ ก็ขอบคุณมากจริงๆนะครับ ครับเจอกัน จุ๊บจุ๊บ โอเคนะครับเพื่อนๆก็สวัสดีชาว YouTube กันทุกท่านด้วยนะครับก็กลับมาอยู่กับผมเช่นเคยนะครับวันนี้ผมก็มีสไนคลาสสี่นะครับมาขายนะครับผมบอกไว้เลยว่าของนี้โคตรโหดนะครับนะ พกเงินอันดับแรกเลยนะครับพกเงินมา หนึ่งร้อยสิบสอง เอ็ม นะครับแล้วก็เหรียญแมวอีกสิบแปด สิบแปดเหรียญนะครับ ธนูนะครับไกล เจ็ดจุดห้า นะครับเย็ดเคธนูปูด้วยนะครับเพื่อนๆไกล เจ็ดจุดห้า นะครับน่าอยู่ประมาณ หนึ่งร้อย เอ็ม นะ ส่วนเสื้อนะครับ เจ็ดจุดห้า เหมือนกันนะครับโอ้โห สุดจัดนะครับเพื่อนๆ ที่เหลือก็ทั่วไปนะครับ แฟรี่ก็ธรรมดานะครับ อ่า ประมาณนั้นนะครับ ออฟตามนี้เลย ส่วนรองเท้าเป็นคีเก้านะครับ อ่า ตามนั้นเลยเลยครับ หัวนะครับ ก็ใส่เป็นหัว ไอ้นี่นะ เป็นเขานี่นะครับ แล้วก็เป็นการ์ด ไอ้ มด <coughs> ต้องขออภัยด้วยนะครับ ไอ้มีคนทำอาหารผัดกะเพรานะ พอดี กลิ่นมันมานะครับ ต้องขออภัยด้วย มีการ์ดมดดาวด้วยนะครับ หนึ่งใบนะครับ แล้วก็หน้ากากน้ำแข็งนะครับ เพื่อนๆ ก็ก็มีคี damage อีก สามจุดเจ็ด นะครับ นะ ก็มีปากเพนนะครับ อ่า แล้วก็มีหลังซากุระ แล้วก็มีหางเพนอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ประมาณนั้นนะครับ ไอตัวเนี้ยนะครับ มันเป็นตัวผู้หญิงนะครับ นะ มันก็เลยแฟร์มันก็เลยเป็นผู้หญิง พอดีผมมือลั่นไปกดเป็นผู้ชายนะครับ เย็ดเค <laughs> ชุดแฟร์ผู้หญิงก็ก็เลยใส่ไม่ได้นะครับ นะ ประมาณนั้นนะครับ ก็มี วี ไอ พี หนึ่งใบนะครับ หน้ากากตีบอสนะครับ แล้วก็อันนี้ก็ได้จะได้ น่าจะได้แล้วครับ ขาดอีกสี่อันก็น่าจะได้ฝังอาวุธได้แล้วนะครับ นะ มีหลังใหม่ด้วยนะครับ แล้วก็ที่ที่ที่โหดๆเลยก็เป็นผ้าคลุมนี้นะครับ ไอ เอ็น ซี สาม นะครับ นะ เอาไปขายผมไม่แน่ใจนะครับว่าเขารับซื้อเท่าไหร่นะครับ ถ้าเอาไปขายก็น่าจะได้ราคาอยู่นะครับ เป็นเงินตีเป็นเงิน ปัจจุบันนะ นะครับ การ์ดนะครับ มีการ์ดมินิหนึ่งใบนะครับ หกสิบห้า เอ็ม นะครับ การ์ดเนี้ยที่เขาไว้ฟาร์มเป็นบ่อไฟอะครับ เพื่อนๆ เพื่อนๆเคยเห็นไหม ที่เขาเอาไปฟาร์มอะครับ แล้วบ่อไฟมันจะขึ้นนะครับ นี่การ์ดใบนี้เลยนะครับ หกสิบห้า ล้านนะครับ การ์ดมินินะครับ ทั่ว อันนี้ก็เป็นการ์ดทั่วไปนะครับ นะ ไม่มีอะไรนะครับ ส่วนของนะครับ มีดาบ ดาบใบ ดาวตกนะครับ นะ เจาะเกาะสิบนะครับ เย็ดเข้ เจาะเกาะสิบเลยเหรอเนี่ย <laughs> แล้วก็ประมาณ สามสิบ เอ็ม นะครับ แล้วก็ ไม้แมวนะครับ อ่า สี่สิบ เอ็ม แล้วก็ขวานพ่อค้าอีก สิบเก้า เอ็ม นะครับ เพื่อนๆ ก็มีเสื้อ เสื้ออีกนะครับ เสื้ออีก สิบแปด เอ็ม นะครับ เย็ดเข้ ดูของนะครับ ขายหมดเนี่ยผมว่าน่าจะรวยจัดนะครับ นะ ของเยอะมากนะครับ อ๋อ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ลืมบอกไปนะครับ นี่ มี มี มีพาหนะด้วยนะครับ เป็น เป็นน้องหมานะครับ น้องหมาลาก ลากนะครับ โคตรเท่ <laughs> เป็นน้องหมาลากด้วยนะครับเพื่อน <laughs> อย่างเท่นะครับ นะ ประมาณนั้นนะครับ มีหลังด้วยนะครับ เดี๋ยวผมเริ่มลืมเปิดหลังให้ดูนะครับ อ่า มีหลัง มีหลังสวยๆด้วยนะครับ นี่นะครับ หลังน้ำแข็งนะครับ โคตรเท่เลยนะครับ อ่า ประมาณนั้นนะครับ เฟือง รูนน่าจะครบนะครับ อ่า รู รูนก็ประมาณนี้นะครับ อ่า ไปดูรูนเดิมนะครับ รูนเดิม <coughs> เหมาะสำหรับเอาไปปั่นต่อมากเลยนะครับ ไม่ต้องทำอะไรมากนะครับ รูนเดิมมี เดี๋ยวผมลองรีไปหมดก่อน โอเค มีทั้งหมด แปดร้อย กว่านะครับ กับแต้มอีก สี่ สี่แสนนะครับ สมุดนะครับ ตัวเนี้ยผมบอกเลยว่าผมขายไม่แพงนะครับ จริงๆ ตัวเนี้ย ขายไม่แพงหรอกครับ ทักมาได้นะครับ สมุดก็ประมาณนี้นะครับ อ่า ขายไม่แพงครับเพื่อนๆ จัด จัดให้เลยนะครับ ตัวเด็ก ตัวเด็กมีเงิน M อยู่ตัวละ สิบ เอ็ม นะครับเพื่อนๆ นะ ตัวเด็กอ่ะ มีเงิน M ตัวละ สิบ เอ็ม ก็เป็น ยี่สิบ เอ็ม แล้วนะครับ ตัวเด็กนะ ไม่ต้องกลัวครับเพื่อนๆ เพราะว่าเรามีการ์ดมินิใบนี้นะครับ อ่า เอาไปฟาร์มนะครับ หรือเอาไปขายก็ได้นะครับ นะ เอาไปฟาร์มหรือเอาไปขายก็ได้นะครับ เอาไปฟาร์มน่าจะดีสุดนะครับ เพราะว่ามันจะรวย รวยมากนะครับ ประมาณนั้นนะ ผมลืมอะไรไปหรือเปล่าเนี่ย ขออนุญาต คิดแป๊บหนึ่งนะครับ เผื่อลืมอะไรไป อ๋อ ใน ในร้านค้านะ ก็มีของขายนะครับ เนี่ย ราคาก็มีของขายนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ผมจะเปิด การ์ดให้ดูนะครับ การ์ดที่ฝากสมุดนะครับ นี่นะครับ อ่า หยุดคลิปเอานะครับเพื่อนๆ หยุดคลิปเอาเลยนะครับ หยุดคลิปเอาเลยนะครับ อยู่ตรงไหนนะครับ ก็หยุดเอาเลยนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ หยุดเอาเลยนะครับ ถึงฉากไหนก็จัดเลยนะครับ โอเค ประมาณนั้นนะครับ น่าจะหมดแล้วแหละครับ เหลืออะไรอีกไหม อ๋อ ในคลังนะครับ เข้าไปดูในคลังนะครับ อ่า ในคลังก็ประมาณนี้นะครับ อ่า นี่เลยนะครับ ในคลัง โอเคนะครับ คลังสำรองก็ประมาณนี้นะครับ สวิปได้สี่อาชีพนะครับ นะ สวิปได้สี่อาชีพนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ห้ากับอาชีพนี้นะครับ อ่า ห้ากับอาชีพนี้นะครับ ยังไม่ได้เปิดนะ โอเคนะครับ สัตว์ขี่มี เดี๋ยวผมเปิดก่อน มันมีหมูอยู่ตัวหนึ่งนะครับ สัตว์ขี่ อันนี้คือสัตว์เลี้ยง อันนี้คือสัตว์เลี้ยงนะครับ อ่า ตามนี้เลยครับ สัตว์ขี่มี มีหมูตอนตัวหนึ่งนะ <laughs> นี่หมูตอนนะครับ <laughs> มีหมูตอนนะครับ เข้าไปดูในกิลบ้างนะครับ ว่าเขาอวยพรอะไรบ้างนะครับ ถ้าใครอยากใส่พวกชุดกาชา เนี่ยที่ผมติ๊กไว้เนี่ยก็น่าต้องเปลี่ยนเป็นผู้หญิงนะครับ หรือใครมีวิธียังไงก็ได้นะครับ อธิษฐานน่าจะอยู่นี่นะครับ อธิษฐาน
しますように。
เป็น เอ ที เค นะ
願いを言いなさい。
ส่วนนี้ก็ลงไปคี damage นะครับ แล้วก็เพน อ่า ประมาณนั้นนะครับ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ โอเคนะครับ ก็จบนะครับ มีประมาณนี้นะครับ นะ โอเคนะ คลิปนี้ก็น่าจะลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครสนใจก็ไอติดต่อ ไอ ดี ไลน์ ใต้คลิปเลยนะครับนะ ผมจะเขียนบอกนะครับว่า ไอ ดี ยังอยู่นะครับ แต่ถ้าเขียนว่า ไอ ดี ปิดการขายก็แปลว่าน่าจะไปแล้วนะครับนะ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ